กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 นะครับ กับรายการ True Insider วันนี้วันพุธนะครับ เช่นเคยเราจะให้น้ำหนักกับภาพยนตร์มากเป็นพิเศษครับ เรามาติดตามพร้อมๆกันนะครับ ว่าความเคลื่อนไหวของภาพยนตร์ทั้งไทยแล้วก็เทศ มีอะไรมาอัปเดตกันบ้างสำหรับวันนี้นะครับ เชิญขยายพร้อมๆกันเลย
And what happens if they do become hostile?
และแล้วในที่สุดข่าวเมาที่เคยร่ำลือกันออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะมีการสร้างภาคต่อของภาพยนตร์ไซไฟมนุษย์ต่างดาวบุกโลก ระดับตำนานอย่าง Independence Day หรือว่า ID4 อย่างแน่นอนก็เป็นความจริงสักที เมื่อทางค่ายหนังยักษ์ใหญ่อย่าง 20th Century Fox ได้ออกมา confirm อย่างเป็นทางการแล้วว่า ทางค่ายได้อนุมัติให้มีการสร้างภาคต่อของ ID4 แล้ว และผู้กำกับเจ้าเก่าของภาคที่แล้วอย่างโรแลนด์ เอเมริชก็จะมาสานต่อความยิ่งใหญ่ในภาคใหม่นี้เหมือนเดิมค่ะ และผู้ที่จะมาเขียนบทภาพยนตร์ให้กับภาคต่อนี้จะเป็นหน้าที่ของดีนเดฟรินที่เคยรับหน้าที่เขียนบทให้กับภาคแรกมาแล้ว และเจมส์แวนเดอร์บิลมือเขียนบทจากภาพยนตร์บู๊สนั่นเมืองอย่าง White House Down ทางด้านนักแสดงนำถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะเป็นทีมนักแสดงจากภาคที่แล้วเกือบทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเจฟโกลบรัมและบิลพูแมน แต่ทว่าค่อนข้างเป็นที่แน่นอนแล้วว่าวิลสมิธที่เคยรับบทเป็นผู้พันสตีเฟนฮิลเลอร์นักบินหนุ่มสุดกวนจากภาคที่แล้วจะไม่กลับมาร่วมแสดงในภาคต่อนี้ และคาดว่าน่าจะเปิดกล้องเริ่มต้นถ่ายทำกันประมาณเดือนพฤษภาคมปี 2015 โดยวางกำหนดฉายไว้ในช่วงปี 2016 หรืออีกนัยหนึ่งเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่ภาพยนตร์ ID4 จะมีอายุครบ 20 ปี หลังจากภาคแรกได้ลงโรงฉายไปเมื่อปี 1996 และสามารถกวาดรายได้ทั่วโลกไปได้อย่างถล่มทลายกว่า 817 ล้านเหรียญค่ะ
Today, we celebrate our Independence Day.
ต่อกันด้วยความคืบหน้าของภาพยนตร์แอคชั่นสุดเท่อย่าง Wanted ซึ่งที่ผ่านมาก็มีข่าวลือกระจายออกมาหนาหูเหลือเกิน ว่าจะมีการสร้างภาคต่ออย่างแน่นอน และล่าสุดทางมาร์คแพรตโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ Wanted ก็ออกมา confirm แล้วว่า โครงการการสร้างภาคต่อของภาพยนตร์แอคชั่นเรื่องนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการเริ่มต้นเขียนบท โดยทางโปรดิวเซอร์ยังได้เผยอีกว่า ในภาคต่อนี้จะเป็นการเล่าเรื่องที่แตกต่างออกไปจากภาคที่แล้วแน่นอนค่ะเพราะตัวละครหลักของเราอย่างฟ็อกซ์ที่นำแสดงโดยซุปตาสาวสุดฮอตอย่างแองเจลิน่าโจลีได้เสียชีวิตในตอนจบภาคที่แล้ว ดังนั้นบทบาทของเจมส์แม็กอวอยนักแสดงนำอีกคนของเรื่องจะต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ แต่ก็มีกระแสข่าวลือออกมาจากสาวกคนรักภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาว่า ใน Wanted ภาค 2 นี้อาจจะได้เห็นนางเอกสาวหน้านิ่งคริสเตียนสจวตมารับบทนำคู่เจมส์แม็กอวอยก็เป็นได้ ซึ่งทางมาร์คแพรตก็ยังคงเงียบไม่บอกถึงความคืบหน้าในเรื่องของนักแสดงนำหญิงคนใหม่นี้ค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมออกมา รับรองว่าทีมข่าวของเราจะไม่พลาดที่จะนำมาบอกกล่าวแฟนๆอย่างแน่นอนค่ะ
Wanted.
และมาปิดท้ายกันด้วยความคืบหน้าของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่มนุษย์กลายพันธุ์ X-Men Apocalypse กันค่ะ ที่ล่าสุดก็มีการ confirm ออกมาแล้วว่านักแสดงหนุ่มสุดแนวอย่างออสการ์ไอแซคที่เคยได้รับกระแสวิจารณ์ที่ดีเยี่ยมจากบรรดานักวิจารณ์จากภาพยนตร์ Inside Llewyn Davis ได้ตกลงเซ็นสัญญาเพื่อมารับบทเป็น Apocalypse มนุษย์กลายพันธุ์คนแรกของโลกที่มีร่างกายเป็นอมตะและมีพลังมหาศาล สุดยอดผู้ร้ายตัวฉกาจใน X-Men Apocalypse เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยทางผู้กำกับอย่างไรอันซิงเกอร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า X-Men ภาคนี้จะเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นสุดมันทำลายล้างทุกสรรพสิ่งมากกว่าทุกภาคที่เคยสร้างมา และยัง tag team ความมันกันด้วยนักแสดงนำจากภาคที่แล้วอย่างครบครัน ทั้งฮิวจ์แจ็คแมน เจมส์แม็กอวอย ไมเคิลฟาสเบนเดอร์ และเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ ภาพยนตร์ X-Men Apocalypse วางกำหนดฉายเอาไว้ในเดือนพฤษภาคม 2016 ค่ะ
ปูเสือรอเลยนะครับสำหรับ X-Men นะฮะในตัวผมแล้วก็คงจะเชื่อว่าน่าจะเหมือนกับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านด้วยนะครับต่อเนื่องจริง ๆ นะฮะทุก ๆ ภาคนั้นมันขึ้นทุก ๆ ภาคและไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยครับและนั่นก็คือความเคลื่อนไหวนะครับของวงการภาพยนตร์โลกนะครับ